แต่กูขอฟาร์มนะ
ขอบบนก็ไม่มีคนนะ
ดูของอะไรไปดูคนดูดูที่อะไรดูของที่อะไร
มันใจยังขาดอยู่
อะไร
มึงขาดอยู่ปะเฟย
ขาดอะไร
พร้อมยังมึงอะมึงอะขาดอยู่ปะ
ขาดแม็กดำขาดแม็กดำ
บ้านโลกอ่ะ <coughs> ผมจบบ้านนะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
ไป
เข้าไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
ให้เอาคอมปะ
เอาเอามาเก็ตเอามา
มีแฟลชได้ปะไอ้เต้ ถุงทองเยอะปะวะมันมีเยอะปะ มีสองอันปะวะ
มาลำกลเหรอพี่เบิร์มผมก็ไม่เติมเหมือนกัน
เออใช่ ใช่มีห้องแรกอ่ะ กูฟาร์มหมดแล้วด้วยเนี่ยไอเล็กมึงฟาร์มหมดทุกหลังปะ
เอ่อด้านหน้าไม่หมดด้านหน้าด้านหลังอะมาร์คสี่กูอะยังไม่ได้ฟาร์ม
เออเออ
เอาจริงว่าพี่เบิร์มไอ้เหี้ยต่อให้ฟาร์มห้องซ้อมฟูลขนาดไหนที่ห้องแข่งก็ไม่มีของอยู่ดีเว้ย จากประสบการณ์หลายหลายหลายร้อยชั่วโมง
ไอห้องซ้อมเราเน้นเล่นไงเน้นเล่นนะ
ใช้เวลาร้อยปี
แข่งแล้วเน้นเล่น
เหี้ยไม่มีของเหมือนเดิมใช่ ฟาร์มแทบตายเหี้ยแทบช็อก
โอ้ขังโพไม่เดินกันสี่คนไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวถึงรู้
หนึ่งตี้
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน
โอ้จุดเตียน
ประเด็นแม่งเหลือเฟือเลยไอ้เหี้ย
อ่าต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อส้มแล้ว
เราต้องรอก่อน ต้องรอบล็อกหลังถึงจะไปแบบกันน้ำไหม
ต่อส้มแล้วน้อง เอ้ยมันไม่เหลือคนไว้ขับสองรอบเหรอ
พากำลังที่มึงไปไว้สัส
เดี๋ยวข้างหน้าวะ
ไม่ออกเข้าไป
ออกแล้ววะ
ออกเข้าไปพร้อม
บนเขายังมีอยู่นะ
เอ้ยเต้มึงเอาคอมใช่ปะ
เออใช่
เหลืออะไร
หรืออะไรอ่ะไม่ได้มา
เฮ้ยมีรถมาทางกูด้วย เต็มที่เลยให้เรามาจากข้างล่าง เฮ้ยมึงขยับมามาถึงประมาณนี้เลยได้ป่ะคนหนึ่งอ่ะ
ได้ได้ได้ลงมา
กูจะเข้าบ้านอ่ะ
บ้านนี้ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
พวกมันไหวไหมเนี่ย
แต่โซนจะโซนให้หมดเลย
มีอ่ามีคนโซนเขาบัว
แล้วก็ส่องบ้านให้หน่อย
ยังไม่เห็นเปิดเลยแต่เป็นไงเดี๋ยวเดินเข้าไปดูดิ
ถ้าบล็อกเราหนีแล้วนะ
เออรอเหมือนกัน
ไม่เห็นเลย เข้าได้เข้าได้
บ้านบนก็ไม่ยิงกู โซนรับให้หมดเลยนะเว้ยไม่ต้องหนีโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
เอารับรับให้หมดเลยรับให้หมดเลย
ขอพวกมึงนะเออกูมี
ได้
เอาบ้านบนมีบ้านบนเออแต่เอามือหนีก็ได้เต้ แต่ต้องไว้นานนะไอเล่เล่มึงคอยเติมเวลานะให้นันโดนนะ
ได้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 
ลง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 ทัน ไงกูกับพี่กายพร้อมมากก็ได้ดี ก็ได้ดีนะเดี๋ยวจัดให้เลย จัดให้งาม